ไอ้รูตรงกลางเนี่ย รูตรงกลางนี่แดงเนี่ยมันผ่าเยอะเนี่ย
ต้องวิ่งด้วยขนุนนะเต่าเอาลูกปุ๊บการเหมาะลูกได้ก็วิ่งเนี่ย
ที่แม่ที่เขาโรงพยาบาล
มีแผลก็ปวดหัวเข่าอย่างนี้ก็
บ่มีแต่หัวเข่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่าจะมันน่าเปิดชอบ
ไปนอนดูอาการสัก
ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมง
เป็นห่วงบ้านใช่ไหม
น้องไม่เป็นได้ของ
ตอนนี้ก็ไม่สบาย
มีปวดเมื่อยอย่างก็
เจ้า ระหว่างเขาตกขับป่าเนาะ
ใจ
ตกใจ
ไฟเหม็น
แก้ไขเขียนได้เนาะกิน1 เม็ดก่อนนอนแล้วกันเนาะ ค่ะ
ชั่งกิโลขาย